วันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆไปเช็คหมายเลขพัสดุ kerry ครับโดยผ่านแอปพลิเคชัน kerry นะครับสำหรับคนที่ใช้บริการ kerry ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับหากเป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆช่อง Rukby Variety ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่อง Rukby Variety นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเช็คหมายเลขพัสดุ kerry นะครับโดยผ่านแอปพลิเคชัน kerry นะครับขั้นแรกนะครับในการที่เราจะเช็คหมายเลขพัสดุ kerry ได้นะครับเราจะต้องมีก่อนอย่างแรกคือแอปพลิเคชัน kerry ครับเพื่อที่จะใช้ในการเช็คหมายเลขพัสดุ kerry ครับผมเราจะมาดูนะครับว่าวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน kerry จะทำยังไงครับเริ่มต้นนะครับสำหรับคนที่ใช้ iPhone นะครับหรือหรือ iOS นะครับก็เข้าไปตรง App Store นะครับแล้วก็ไปทำการเข้า App Store ครับส่วนถ้าเป็น Android นะครับก็เข้าไปตรง Google Play นะครับอันนี้ผมใช้ Apple นะครับผมก็เข้าเป็น App Store ครับพอเข้า App Store เสร็จปุ๊บนะครับก็มาตรงเห็นไหมครับคำว่าค้นหาครับพิมพ์คำว่า kerry เข้าไปเลยครับครับผมเมื่อพิมพ์ kerry เข้าไปปุ๊บก็กดค้นหาครับพอกดค้นหาปุ๊บจะสังเกตไหมครับว่าจะขึ้นมาคำเขียนคำว่า kerry express ครับก็คือแอปพลิเคชันของ kerry นั่นเองครับเราก็ไปทำการดาวน์โหลดมานะครับสำหรับ Android ก็ใช้วิธีการเดียวกันนะครับในการดาวน์โหลดก็จะเจอเหมือนกันนะครับเมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะครับก็จะเห็นไอคอนแบบนี้นะครับไอคอน kerry express ครับผมเราก็กดเข้าไปได้เลยเมื่อเข้าไปปุ๊บเราเข้าสู่หน้าจอหลักนะครับเพื่อนๆจะสังเกตไหมครับว่ามุมด้านล่างครับเห็นไหมครับเขาจะเขียนว่าติดตามพัสดุครับเราสามารถติดตามพัสดุจากช่องตรงนี้ได้เลยนะครับโดยเอาเราจะติดตามยังไงก็สังเกตเครื่องหมายเป็นแว่นขยายไหมครับเราจะเอาหมายเลขพัสดุที่ได้มาจากเคอรี่ครับโดยหมายเลขพัสดุเนี่ยมาจากไหนมาจากสลิปนะครับที่เราทำการส่งซึ่งเขาจะให้เราหลังจากที่เราได้ทำการจ่ายเงินไปแล้วนะครับเอามากรอกลงช่วงตรงนี้ครับแล้วก็กดค้นหาครับเดี๋ยวผมจะมาใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเมื่อทำการใส่ไปแล้วอันนี้นะครับผมก็ได้ทำการใส่หมายเลขพัสดุนะครับของเคอรี่นะครับที่ได้มาจากสลิปใบเสร็จนะครับใส่เข้าไปแล้วโดยสังเกตนะครับว่าการเช็คหมายเลขพัสดุของเคอรี่นะครับจะจะประกอบด้วยอะไรบ้างครับจะประกอบพยัญชนะภาษาอังกฤษครับสี่ตัวแรกนะครับอย่างของผมนี่ S R O E ครับตามด้วยหมายเลขเนี่ยฮะศูนย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า หกครับเราก็กรอกลงไปครับสำคัญนะครับอย่ากรอกเฉพาะตัวเลขนะถ้ากรอกเฉพาะตัวเลขจะค้นหาไม่เจอนะครับจะต้องใส่ทุกตัวอักษรครับที่ที่อยู่ในสลิปนะครับก็คือต้องมีพยัญชนะภาษาอังกฤษนะครับ S L E สี่ตัวนะครับ S L E ตัวนี้เพื่อนๆต้องสงสัยว่าเอ๊ะมันคืออะไรทำไมต้องใส่ไปใช่ไหม S L E เนี่ยจะแทนคำด้วยสาขาที่เราได้ทำการส่งสินค้านั้นๆนะครับซึ่งแต่ละที่ก็แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็ตามด้วยหมายเลขเนี่ยครับอาราบิกเนี่ยศูนย์ ศูนย์ สอง เจ็ดอะไรเงี้ยใส่ลงไปเมื่อเราใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเรากดค้นหาได้เลยเห็นไหมครับพอกดค้นหาของผมขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ มันจะบอกอะไรบ้างครับ ก็จะบอก ชื่อผู้ส่งและชื่อผู้รับครับ ถัดมาครับจะสังเกตว่าด้านล่างชื่อของเราจะบอกว่าเราส่งจากต้นทางที่จังหวัดอะไรถึงจังหวัดอะไร อย่างของผมจากร้อยเอ็ดไปนครราชสีมาครับ แล้วถัดมาครับสถานพัสดุครับ ก็อันนี้เขาเขียนว่าเคอรี่จะส่งพัสดุของคุณเรียบร้อยแล้วครับผม หมายความว่าสินค้าผมอันนี้คือจะส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ผมมาเป็นตัวอย่างครับ คราวนี้เราจะสังเกตว่ามุมด้านขวาครับ ของที่เขียนว่าจะส่งเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะมีเครื่องหมายปีกกา ลงข้างล่างครับ เรากดลงไปเลยครับ ตัวนี้จะเป็นที่ผมให้กดดูเพื่ออะไรล่ะครับ มันจะเป็นรายละเอียดพัสดุครับ ว่าพัสดุเราเนี่ยมีการจัดส่งจากไหนถึงไหน แล้วก็อยู่ระหว่างมีปัญหาติดขัดอะไรไหม รอนำจ่ายหรืออะไรครับ เราสามารถที่จะบอกลูกค้าได้ครับว่าสินค้าอยู่ตรงไหนแล้ว แล้วก็ถึงจุดไหนแล้ว ซึ่งเขาจะแจ้งเป็นระยะ เหมือนกับเราส่ง อี เอ็ม เอส นะครับ อันนี้ของผมเขียนว่าอะไร เนี่ย เครื่องหมายติ๊กถูกสถานะสุดท้ายของผม kerry จะส่งพัสดุเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คือหมายว่าลูกค้าได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วจะมีช่องเขียนว่า view signature ก็คือลายเซ็นของผู้รับนั่นเอง ครับผม เห็นไหมครับ ว่าอย่างนี้ ลูกค้าได้รับวันที่เท่าไหร่ เขาจะเขียนไว้ในนี้ครับ เห็นไหม อันนี้เขียนว่าวันที่ สิบเจ็ด เดือนสอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เห็นไหมครับ เวลากี่โมง กี่วินาที เขาจะบอกหมดเลยครับ ผู้รับ ชื่อผู้รับก็คือ เนี่ยฮะ ชื่อผู้รับ ลุงทิอะไรไม่รู้ครับ แล้วก็เป็นเครื่องหมาย อ่า ดอกจัน อันนี้สาเหตุที่เป็นเครื่องหมายดอกจันนี้คือเขาป้องกันไม่ให้ว่าอะไรครับ ป้องกันคือเป็นความลับของลูกค้าครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เอาชื่อหรืออะไรไปใช้นะครับ ในส่วนตรงนี้ แล้ว เขียนเห็นไหมครับ อันนี้จะเขียนว่าไม่เซ็น ไม่เซ็นในนี้หมายความว่าอะไรครับ อันนี้สามารถแปลความหมายได้สองกรณีนะ กรณีว่าไม่เซ็นเนี่ยคือบางทีคือสินค้าเมื่อไปส่งหรือว่าเจ้าที่นำส่งของเคอรี่เองเขาโทรศัพท์ไปหาแล้ว แล้วบางทีอาจจะไม่อยู่บ้านนะครับ หรือลูกค้าอาจจะ ไม่สะดวกที่จะรับอยู่ที่บ้าน เขาก็อาจจะไปรับเองที่ศูนย์ที่ได้ได้ทำการจัดส่งสินค้าของเคอรี่ครับ ทำให้เขาไปรับที่ศูนย์เองนะครับ ทำให้ไม่ไม่เวลาที่เขารับเนี่ย เขาก็จะได้เฉพาะพัสดุมาแต่ไม่มีการเซ็นนะครับ แต่ก็คือเป็นแต่ว่ามีการรับไปแล้วนะครับ เพราะ สาเหตุที่รู้ว่ารับไปแล้วเพราะอะไรครับ เพราะขึ้นสถานะว่านำจ่ายสำเร็จแล้วนั่นเองครับ มีที่ว่าจะส่งพัสดุสำเร็จนะครับ แต่ไม่มีลายเซ็นเนี่ย อันนี้เกิดจากที่ลูกค้าได้ทำการนัดรับสินค้าอยู่ที่ สาขาที่ทำการส่งสินค้านะครับ พอลูกค้านัดรับเสร็จใช่ไหมครับ เราก็ไปตามที่นั่นนะครับ แล้วก็ไปรับสินค้าที่สาขาครับ พอรับสินค้าที่สาขาปุ๊บ สาขาเนี่ยเขาจะแยกพนักงานออกเป็นสองฝ่ายนะครับ ฝ่ายขนส่งและฝ่ายที่ สำหรับลูกค้ามารับอยู่ที่ศูนย์ครับ มันจะแยกงานกันครับ เมื่อเราไปรับเสร็จปุ๊บเนี่ย ขนส่งเนี่ยเขาจะมีอะไรครับ พนักงานขนส่งเนี่ยเขาจะมีเครื่องหนึ่งเรียกว่า อี โอ บี ครับสำหรับเซ็นรับพัสดุครับผม แต่ไอ้เครื่องตรงนี้จะไม่มีให้กับพนักงานที่สาขาครับทำให้เมื่อเวลาไปรับพัสดุเนี่ยพนักงานที่สาขาเขาก็จะให้เรารับเฉพาะพัสดุอย่างเดียว จะไม่ให้ทำการเซ็นครับ เมื่อเราทำการรับพัสดุกับพนักงานที่ทำการเซ็นแล้วใช่ไหมครับ พนักงานรับพัสดุเขาก็จะติ๊กว่าเรามีการรับไปแล้ว แต่ไม่ได้ใส่ลายเซ็นหรืออัปโหลดลายเซ็นเข้าไปในระบบครับทำให้ว่าไม่มีทำให้ว่าสถานะพัสดุเนี่ยจะถูกจัดส่งสำเร็จแต่ไม่มีลายเซ็นครับ นั่นเองครับผม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่สองนะครับ ผมก็ใส่หมายเลขพัสดุนะครับ ก็เป็น เอส อาร์ โอ อี แล้วก็ตามด้วยหมายเลขพัสดุนะครับ โดยสี่ตัวแรกก็เป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษนะครับ สี่ตัวหลักนะครับ ใส่เข้าไปครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ อันนี้ก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ในการค้นหาหมายเลขพัสดุของ kerry ครับผม อันนี้ก็จะขึ้นนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เขาก็จะมีหมายเลขพัสดุโชว์ครับ แล้วก็มีชื่อผู้ส่ง แล้วก็ชื่อผู้รับ แล้วก็จังหวัดต้นทาง จังหวัดปลายทางครับ อันนี้ก็ขึ้นเหมือนเดิมครับ ก็คืออันนี้ของผมส่งสำเร็จแล้วนะครับ ก็จะเขียนว่า kerry จะส่งพัสดุของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มามุมด้านขวาครับ ครับผมก็จะเห็นว่ามีรายละเอียดขั้นตอนของการที่เราจะส่งพัสดุนะครับ แล้วก็ผ่านตรงไหนบ้างเขาก็จะบันทึกไว้ครับ เหมือนกับงานของไปรษณีย์นะครับ ตัวนี้ครับผม แล้วก็ด้านล่างนะครับ ของคอลัมน์ที่เขียนว่า kerry จะส่งพัสดุเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเขียนว่า view signature ครับ ก็กดเข้าไปครับ ครับผม ก็จะขึ้นรูปแบบนี้ครับ ก็จะบอกอ่าวันเดือนปีที่ส่ง แล้วก็บอกเวลาที่ทำจ่ายครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเช็คพัสดุเคอรี่นะครับสำหรับคนที่นำพัสดุไปส่งเคอรี่ครับ แล้วสงสัยว่าจะมีวิธีการยังไงในการที่เช็คหมายเลขพัสดุเคอรี่หรือต้องการเช็คสถานะพัสดุเคอรี่นะครับ ว่าเมื่อเราทำการส่งพัสดุเคอรี่ที่ต้นทางแล้ว วันถัดมาตอนนี้สินค้า หรือสิ่งของที่เราส่งนะอยู่ที่ไหนแล้วนะครับ เราก็สามารถเช็คในแอปพลิเคชัน kerry ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับ จากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณ